会话นะคะ บทสนทนาไม่ยาวมีแค่นี้เองอ่ะเรามาดูกันมาติงก็คือมาตินเนาะมาตินบอกว่า你好吗ก็คือคุณสบายดีไหมมาหน้าคือมานะมาติงก็คือมาตินมาหน้าก็คือมานะมาหน้าก็เลยบอกว่าวอเหินหาวหนีเนอะฉันสบายดีเหินห่าวเนาะก็คือฉันสบายดี你呢แล้วคุณล่ะมาตินก็บอกว่า我也很好เนาะผันได้สองเสียงนะคะ我不是我也很好กับ我也很好2323เนาะแล้วก็2223ผันได้สองแบบนะแล้วแต่พวกเราผันได้เลยนะคะคราวนี้มาหน้าบอกอีกบอกว่ามาหน้าถามค่ะถามบอกว่าหนินชื่อยิ่งกัวเหรินมาชื่อจุดๆๆมาก็คือคุณเป็นคนอังกฤษใช่ไหมหมาติงก็เลยบอกว่า不是不是เนาะคือไม่ใช่แล้วหมาหน้าก็เลยถามค่ะบอกว่า你是哪国人แล้วคุณเป็นคนประเทศอะไรล่ะเนาะเขาก็เลยถามแบบนี้หมาติงก็บอกเลยค่ะ我是美国人我是美国人ก็คือฉันเป็นคนอเมริกานั่นเองเนาะ USA ของเราอ่ะ我们再说一遍吧你好吗我很好你呢我也很好你是英国人吗？不是。你是哪国人？我是美国人。我是美国人เนาะอันนี้ก็会话นะคะพวกเราก็ลองไปใช้ได้ส่วนใหญ่แล้วก็อย่างที่บอกว่าหนีห่าวมาเขาก็มักจะถามว่าหนีจุ้ยจิ้น怎么样เราก็ตอบได้เหมือนเดิมเลยค่ะว่า我很好เนาะแล้วก็ถ้าเขาถามหนีเนอะเราก็เพียงเติมเหย่เข้าไปว่าฉันก็สบายดีเหย่แปลว่าก็เนาะฉันก็สบายดี你是哪เอ้ย你是英国人吗แล้วคุณเป็นคนอังกฤษปะหมาติงก็เลยบอกว่า不是我แล้วคราวนี้หมาหน้าก็เลยถามแล้ว你是哪国人ล่ะหมาติงก็เลยบอกว่า我是美国人ฉันเป็นคนอเมริกาต่างหากนั่นเองเนาะประมาณนี้นะคะ